และทีเนี้ย ก่อนเวลาจะสวดนะคะก่อนเวลาจะสวดเนี่ยดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะทำคลิปเนี่ยก็จะเป็นแบบเนี้ยเหมือนพี่เขาพูดเนี่ยเป็นแสงฟุบวิ่งคือผ่านหน้าเราเลยให้เราเห็นเลยแต่ว่ามันจะเร็วมากเลยเป็นเสี้ยววินาทีอะ แต่ตอนที่เราเล่าเนี่ยไม่รู้ว่าใครเชื่อหรือเปล่านะแต่ว่าถ้าใครที่เห็นเองเนี่ยเขาจะเชื่อเลยว่าอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองที่คุณนาฏเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นประมาณนี้ค่ะ และทีเนี้ยแกบอกว่า แกก็คิดว่าแกก็คิดว่าเฮ้ยมโนไปหรือเปล่าวะแกก็เลยหลับตา สักพักนึงก็เลยลืมตาขึ้นมาก็ยังเห็นแสงอยู่แต่เป็นเห็นแบบเร็วมากแวบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะเขาบอกว่า เขาทำไปเนี่ยเขาบอกว่ามันดีกับจิตกับใจเขามากเลยนะคะก็คือเหมือนถึงว่าเนี่ย เขาก็ทำมาหากินแหละพี่เขาขายของนะขายผ้าเขาก็บอกว่ารู้สึกอิ่มใจมากเลยแบบคนที่เขาเห็นอะไรแวบๆวับๆเนี่ยคือ แล้วแต่คนจะคิดนะถ้าเราเห็นด้วยตาเนี่ยคือไม่ใช่ ถ้าเราเห็นด้วยตาตอนที่ลืมตาอยู่เนี่ยจะไม่ใช่เป็น เขาเรียกอะไรคะ อุปทานจะไม่ใช่อุปทานเพราะว่า เห็นด้วยตาเนื้อเลยแต่ถ้าเมื่อเราหลับตานั่งสมาธิเนี่ยเวลาเราเห็นภาพนั้นภาพนี้ขึ้นมาท่านก็ ไม่อยากให้เราไปยึดติดกับตรงนั้นเพราะกลัวมันจะเป็นอุปทานจากการที่จิตเราปรุงแต่งขึ้นมาเองเนี่ยค่ะ นั่นแหละ ก็เลยท่านก็เลยอยากให้เวลาเราสวดมนต์ให้เราลืมตาลืมตาหลับตาลืมตาหลับตาดูรูปพระพุทธเจ้ารูปพระแก้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ารูปครูบาอาจารย์ที่เราปฏิบัติกรรมฐานกับท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้แหละ โอเคก็ดีใจนะคะที่พี่เขาแบบปฏิบัติไปแล้วเห็นผลพี่คนนี้น่ะ เขา ถูกญาติแนะนำมาให้ลองปฏิบัติให้ลองสวดภาวนาดูแกเข้ามาสวดเนี่ยแกมาคอมเมนต์ตั้งแต่แกเข้ามาใหม่ๆนะดิฉันก็ สังเกตดูนะคะว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างเขาก็มาเขียนเป็นระยะระยะระยะให้อ่าน ก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยคือเขาอยากรู้จริงๆว่าเฮ้ยปฏิบัติไปแล้วจริงเปล่าวะ ดิฉันเนี่ยพูดจริงไหมว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้เขาก็ฟังหลวงตาด้วยฟังครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะและทีเนี้ยเขาบอกว่ามัน เป็นแบบนั้นจริงๆคือได้ผลจริงใจตัวเองมีความร่มเย็น มีความร่มเย็นจริงทำมาค้าขายก็ทำไปก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆแกบอกอย่างนี้นะคะแกบอกว่ามันจะค่อยๆเห็นค่อยๆเห็น อย่างว่าล่ะค่ะเมื่อเราดึงพลังงานดีๆเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย การที่ พลังงานไม่ดีจะเข้ามาได้เนี่ยมันน้อยมากเลยนะคะเพราะว่าเหมือนมันบล็อกไว้มันมีกำแพงกั้นอ่ะมันจะอยากเข้ามาแหละมันก็อยากเข้ามาแหละสิ่งที่ไม่ดีกรรมของเราแต่ละคนก็มีอยู่แล้วแต่เมื่อเราภาวนาบ่อยๆเนี่ยเหมือนพลังบุญมันเยอะเนี่ยมันไม่มีช่วงเวลาเข้ามาบุญเราเยอะ เทพเทวดาที่เขาดูแลอยู่ที่เขามาดูแลเราก็แบบ คอยช่วยเหลือเกื้อกูลเราอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะคะนั่นแหละก็ทำไปเรื่อยๆนะคะดีใจด้วยมากๆเลยที่ปฏิบัติแล้วเห็นผลเนาะ มีความสุขทางกายทางใจด้วยค่ะเอาง่ายๆ งานการก็ทำไปแต่สุขทางใจเนี่ยแบบ มันหาซื้อไม่ได้อะเนาะคะมันอยู่กับตัวเราอะเราปฏิบัติทุกวันทุกวัน มันก็มีความร่มเย็นในข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความเย็นอะนะคะ เดี๋ยวเล่าเรื่องของพี่คนหนึ่งให้ฟังอีกพี่คนเดียวว่ามีอาการแปลกๆเนี่ยพี่เพิ่งมีอาการแปลกๆไม่นานเนี่ยค่ะคือ มีพี่มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะไม่ได้สวดมนต์นะในใจก็ไม่ได้สวดมนต์แต่ว่า ในหูเนี่ย ในจิตเอาในจิตไม่ใช่ในหูในจิตเนี่ยได้ยินเสียงสวดมนต์พระคาถาก้องอยู่ ในจิตของตัวเองพอเรารู้สึกตัวก็รู้สึกว่าอ้าวฉันสวดมนต์อยู่เองเหรอ อะไรเงี้ยแล้วทีนี้เขาบอกว่า ก็เถียงตัวเองว่าไม่ได้สวดนะคิดเรื่องอื่นอยู่อะไรเงี้ยแกก็บอกว่ามีอยู่ครั้งนึงแกไปซื้อของในร้านนะแกบอกว่า แกได้ยินจิตตัวเองอะสวดพระคาถายอดพระกันไตรปิฎกอะไรเงี้ยคือเขาบอกว่ามันเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ย เนี่ยที่ดิฉันเคยเล่าให้เราฟังที่ดิฉันเคยเล่าให้หลายๆท่านฟังแหละเมื่อเราตั้งจิตว่าเราจะสวดทุกครั้งที่จิตระลึกได้ ย้ำบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆทุกวันทุกวันก่อนนอนทุกวันก่อนนอนตอนเช้าหรืออะไรนั่งรถนั่งเรือก็อธิษฐานไป และเราก็ทำบ่อยๆจนเราสวดพระคาถานั้นด้วยปากเปล่า เวลาเราไปไหนมาไหนทำอะไรเนี่ยพระคาถาจะดีดขึ้นมาเองแต่ให้ตอนนั้นเราซื้อของอยู่เราอะไรก็ตามตาเราน่ะมองเห็นสิ่งอื่นอยู่แต่ว่าจิตเราน่ะภาวนาอยู่มารู้สึกตัวเอ้าฉันสวดเองฉันสวดมนต์อยู่เหรอเนี่ย แต่ว่าพี่เขาบอกพี่เขามาเถียงตัวเองว่าเอ้ยฉันไม่ได้สวดมนต์นะอย่างเงี้ย ถ้าเราไปบล็อกบ่อยๆไปบล็อก ไปปิดกั้นบ่อยๆตอนที่เราได้ยินเสียงเราสวดมนต์เราจะบอกเอ้ยฉันไม่ได้สวดมนต์นะฉันกำลังทำนี่อยู่ทำคลิปนี้นั่นนี่อยู่ ถ้าเราไปปิดกั้นบ่อยๆสิ่งเนี้ยก็จะไม่มาละคือ การตั้งจิตไว้แต่ว่าไปลบมันนะคะคือเหมือนมันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็ลบมันออกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนก่อนที่เราจะปฏิบัติก่อนที่เราจะตั้งจิตมันก็จะกลับไปในสภาพแบบเดิมฉะนั้นเวลาพระคาถาดีดขึ้นมาเนี่ยเราก็ภาวนาต่อไปเลย ภาวนาต่อไปจนจบและทีเนี้ยถ้าจิตเราว่าไปเรื่องอื่นก็ช่างมันหรือว่าถ้าคิดอยากมาภาวนาก็ดึงจิตกลับมาให้ภาวนาอยู่กับคำภาวนาอย่าให้ไปติดกับ สิ่งโน้นสิ่งนี้เวลาเรานั่งรถนั่งเรือเราเห็นเนาะเราจะไปแล้วตามแล้วเฮ้ยอันนี้น่ากินจังเลยเฮ้ยร้านตรงนี้อยู่ตรงนี้เหรอเฮ้ยวันนี้ไปซื้ออะไรดีเห็นนู่นเห็นนั่นเราจะไปถ้าเราอยากภาวนาบ่อยๆเวลาเรา ดึงจิตกลับมาเราก็ภาวนาในใจ อย่าไปบล็อกมันเวลาอย่าไปปิดกั้นมันเวลาที่มันสวดเนี่ยค่ะเป็นพระคาถาอะไรก็ตามแล้วก็สวดตามไปเลยอ้าวฉันสวดมนต์อยู่แล้วก็สวดตามไปเลยสวดตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยได้ยิ่งดีเนี่ยที่เขาบอกว่าพระคาถาที่ท่านบอกว่าพระคาถาจิตในจิตก็จะเป็นแบบนี้ค่ะจะวนเวียนอยู่กับพระคาถาสวดมนต์ไปเจอคนขอทานก็แผ่เมตตาให้เขาไปมันจะดีดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ ว่าแผ่เมตตาให้เขาสิน่าสงสารจังเลยอุ้ยทำไมป้าคนนี้น่าสงสารจังเลย เอ้ยเดี๋ยวเดินเข้าร้านเนี้ยเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากแกหน่อยจิตมันจะพาเราไปคิดแบบเนี้ย คิดแต่เรื่องบุญเรื่องกุศล อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าผ่านวัดอุ้ยวัดสวยจังเลยอยากเข้ามากราบจังเลยเดี๋ยววันหลังเข้ามากราบพระดีกว่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นประมาณนี้นะคะฉะนั้นอย่าไปตัดกระแสมันนะคะเวลาเราจิตเราสวดเนี่ยอย่าไปตัดกระแสมันว่าเอ้ยฉันไม่ได้สวดมนต์นี้ทำไมต้องขึ้นมาตอนนี้อะไรประมาณเนี้ย ถ้าทำบ่อยๆมันก็จะไม่ขึ้นมาและถ้าเราตัดกระแสมันออกบ่อยๆมันก็จะไม่ดีดขึ้นมาแล้วค่ะ โอเค นะคะประมาณนั้นเนาะ มีน้องคนหนึ่งเนี่ยเล่าให้ฟังน้องคนนี้ก็ จากเบสิกมากเลยไม่มีอะไรเลยนะคะน้องก็สวดภาวนาไปแล้วก็ ชีวิตครอบครัวดีขึ้น มีความรักใคร่กลมเกลียวกันเพราะว่าแต่น้องไม่ได้สวดเยอะนะน้องก็สวดก่อนนอนนะคะแต่ว่าเหมือน พยายามจะสม่ำเสมออะไรเงี้ย และทีเนี้ยเหมือนเขาจับดิฉันว่าเขาจับประเด็นได้เขาจับไปว่าประเด็นว่าเวลาปฏิบัติไปแล้วต้องไปสังเกตตัวเองว่าตัวเองเปลี่ยนไปยังไงจิตเปลี่ยนไปไหม อารมณ์เปลี่ยนไปไหมเบนกระแสนี้ได้ไหมน้องบอกว่าในเนี่ยเร็วๆเนี่ยเกิดความรู้สึกแบบโมโหมากหงุดหงิดมากเลยเนี่ยก็เลยแบบ ไปนั่งแบบ <laughs> ระบายกับปู่อะไรอย่างเงี้ยนั่งคุยลูกอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ย ตื่นเช้ามาก็เลยแบบ ได้คำตอบว่าอ๋อเป็นแบบนี้นี่เองเหมือนเขารู้สึกว่าเขาเบนกระแสเริ่มเป็นละต่อให้ไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่าเริ่มเป็นแล้วทีเนี้ยเวลาเขาขายของขายอะไรเขาบอกว่าเวลาลูกค้าแบบลูกค้ามายืนหน้าร้านเยอะเนี่ยก็จะมีกระทบกระทั่งกันมั่งเขาก็จะพูดแบบ ทำนองกลางๆว่าก็ไม่เป็นไรแบบเห็นใจกันไปหรืออะไรก็ไปตามความเป็นจริงก็ทำให้ลูกค้าที่แบบมายืนต่อหน้าร้านเขาเนี่ยก็เกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันอ่ะคือเราไม่ได้เป็นตัวว่าเฮ้ยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยคือไม่ได้เป็นตัวยุนะคะคือเราเป็นตัวประสานรอยขัดแย้งนิดๆเนี่ยระหว่างกันเนี่ย น้องเขาบอกว่าหนูสังเกตดูตัวเองนะพี่ว่าเอ้ยทำไมมันดีขนาดนี้ความรู้สึก จิตน่ะ มันไม่ไปจับเอาแต่สิ่งที่ไม่ดีของคนอื่นแล้วมาชนกันอ่ะของลูกค้าคนนั้นคนนี้มาชนกันเขาจะพูดแต่สิ่งดีๆให้ลูกค้าฟังแล้วลูกค้าจะบอกว่าเฮ้ยทำไมพี่พูดถึงเรื่องธรรมะบ่อยจังทำไมแบบคือคำพูดออกมาเนี่ยมันเป็นคำพูดที่ดีอ่ะคำพูดที่แบบจะลงใจเอาง่ายๆและทีเนี้ยเขาบอกว่าหนูรู้สึกดีมากเลยเหมือนแบบ เนี่ย ที่ดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่าเวลา เราปฏิบัติไปเนี่ยความคิดการกระทำคำพูดเรามันจะออกมาแบบ ออกมาเป็นสิ่งที่ดีอ่ะออกมาดีเลยแหละเพราะว่าจิตเราอยู่กับสิ่งที่ดีๆดึงแต่พลังงานดีๆอยู่กับ พลังบุญอยู่กับ พลังบุญพลังกุศลพลังอะไรอย่างเงี้ยพลังพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเวลาเราปฏิบัติไปนานๆเนี่ย เหมือนเรา เตือนตัวเองน่ะเวลาเราจะคิดไม่ดีทำไม่ดีเราก็จะเบนหนีฉะนั้น พวกเนี้ยจะไม่ค่อยเข้ามามันก็จะเป็นแต่สิ่งดีๆและเวลาพูดออกมากับลูกค้าเนี่ยก็จะเป็น วาจาที่แบบ ที่จะลงใจอ่ะคือเขาก็เลยว่าหนูรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันคิดได้แบบนี้ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันแบบดีขึ้นอารมณ์จิตใจกับคนอื่นก็แบบ ทำให้คนอื่นแบบมีความสุขไปด้วยอะไรอย่างประมาณเนี้ยเนี่ยแหละค่ะคือน้องคนนี้น่าจะจับประเด็นเบนกระแสให้เป็นแล้วก็แบบดึงแต่พลังบุญเข้ามา ก็ดีใจด้วยนะคะที่แบบ เอาไปใช้ใน ทั้งหน้าที่การงานเอาไปใช้ทั้งอาชีพที่ตัวเองทำแล้วก็กับครอบครัวด้วยมีประโยชน์หมดเลยก็ เนี่ยอยากให้หลายๆท่านอยากให้หลายๆท่านทำได้แบบนี้เนาะ โอเคมีน้องคนนึงนะคะน้องคนนึงเล่าให้ฟังว่าพี่ เนี่ยหนูดูพี่มาตั้งแต่ต้นเลยนะเขาบอกว่ามีที่ทำงานเขานะมีคนบางกลุ่มเนี่ยชอบใช้คำพูดหยาบคายแบบด่าออกเสียงนะด่ากระทบอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงพูดใส่ร้ายให้ได้รับความอับอายในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย หนูพยายามนึกถึงปู่แล้วก็เบนกระแสนะคะแต่ได้แป๊บเดียวเพราะสติหลุดไปกับเสียงด่าเหมือนเดิมอะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าอดทนมาเป็นเดือนแล้วควรทำยังไงอะไรเงี้ย ก็ เนี่ย <laughs> จะพูดถึงเนาะก็คงจะมาเจอเจ้ากรรมนายเวรนะคะพูดถึงเจอเจ้ากรรมนายเวรในที่ทำงานเดียวกัน คนที่มันเคยทำอะไรกันมาเนี่ย มันจะต้องมาเจอกัน ในรูปลักษณะแบบใดก็ตามสามีภรรยา หัวหน้าลูกน้องเพื่อนร่วมงาน ลูกเต้ามันจะต้องมาเจอวนเจอกันอยู่ที่ว่าเราเคยทำอะไรยังไงกับใครมาแบบไหน แล้วทีนี้เขาเลยบอกว่าเขาต้องทำยังไง ก็เลยแนะนำให้น้องเขาอะสวดมนต์แผ่เมตตาให้ ทุกคนโดยเฉพาะไอ้กลุ่มที่ว่าร้ายกล่าวตักเตือนเราเนี่ยถ้าอะไรที่ไม่ใช่ความจริงเราอธิษฐานเลยนะคะว่า อะไรที่ไม่ใช่ความจริงที่เขาพูดใส่ร้ายป้ายสีเราต่างๆนานาขอให้ ความไม่ดีนั้นกลับไปหาคนที่พูด เพราะว่าเราไม่รับสิ่งนั้นต่อให้พูดมามันก็จะกระเด้งกลับไปหาคนที่พูดเราก็ ทำเป็นไม่ได้ยินเอาง่ายๆแต่ว่าถ้าแบบ เราเบนกระแสไม่เป็นเราก็อาจจะมีเรื่องไปทะเลาะตบตีกันอย่างว่านะคะแบบกระทบกระทั่งกันตลอดไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราแบบเนี้ย เหมือนเราสร้างเกาะต้องการให้ตัวเองน่ะเหมือนวิมานครอบเหมือนลูกแก้วครอบไว้แล้วเวลาใครพูดอะไรมามันมาถูกลูกแก้วมันก็เด้งกลับไปหาเขาคนที่ถ้าเชื่อจริงๆนะคนที่ปฏิบัติธรรมนะมีสิ่งคุ้มครองนะคะเวลาอะไรที่มันไม่จริงแล้วเขาพูดใส่ร้ายป้ายสีแล้วเนี่ยมันจะกลับไปหาคนที่พูดนะเร็วมากเลย ฉะนั้นก็เลยเนี่ยแนะนำว่าถ้าใครเจอในกรณีแบบเนี้ย ให้ภาวนาติดในจิตแล้วก็ให้ภาวนาตลอดเวลาที่ระลึกได้ให้บ่อยอ่ะเวลาเราหยุดก็มีใช่ไหมช่วงพักเที่ยงพักอะไรเงี้ย เราก็หยุดแล้วก็ภาวนา ว่าช่วงว่างก็ภาวนาไป คืออย่าเอาเวลานั้นไป อย่างอื่นมากนักก็ภาวนาไปให้เจ้าที่เจ้าทางให้เขาแบบรักใคร่เมตตาเราก็บอกเขาว่าถ้าอยากได้บุญกุศลก็ดูแลคุ้มครองเกื้อหนุนจุนเจือกันให้มีแต่คนรักใคร่เมตตานะคะเราก็แผ่เมตตาภาวนาให้เขาทุกวันทุกวันเจ้าที่เจ้าทางนะแล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกคนอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะก็คือ นั่นแหละแต่ว่าไอ้กลุ่มที่เขาพูดให้เราเนี่ยถ้าเราอยากแผ่เมตตาให้เขาก็คือแผ่เมตตาให้เทพเทวดาประจำตัวเขาเพราะว่าแผ่ให้ไอ้คนที่พูดมันคงไม่เข้าเพราะว่า กระแสทางโลกมันปิดอะไรอย่างเงี้ยท่านจะบอกประมาณนี้นะคะหลวงตาก็จะบอกพูดประมาณนี้เนาะนั่นแหละค่ะ ก็ อธิษฐานเลยค่ะว่าอะไรที่ไม่จริงที่เขาพูดไปเป็นเรื่องใส่ร้ายป้ายสีใครพูดไม่ดีใครพูดอะไรยังไงขอให้กลับไปหาตัวคนที่พูดขอให้ตัวคนที่พูดแบบเกิดอาการร้อนรนเกิดอาการอะไรอย่างเงี้ย คนที่พูดเนี่ยถ้ามาพูดใส่คนที่ปฏิบัติธรรมท่านบอกว่ามันจะสะท้อนคืนและเกิดทำให้คนที่พูดนะเกิดอาการเจ็บป่วยเพราะจิตเรานะไม่ได้ เจตนาไปว่าร้ายป้ายสีเขาอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เขาทำมานะมันไม่จริงมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ให้กำลังใจหลายๆท่านนะคะที่ปฏิบัติอยู่เนาะก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆเป็นการบันทึกบุญใหม่นะบุญใหม่ เป็นการกระทำแบบ กำหนดเป้าหมายของชีวิตเราเวลาเราลาโลกไปเราจะต้องไป อยู่ณที่ใดที่แน่ๆคือเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตอนนี้จนถึงช่วงที่เราต้องไม่ได้อยู่ในโลกแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปดีแหละเราต้องคิดแบบนี้นะคะนั่นแหละก็เพียรทำไปเรื่อยๆนะคะก็แบบใครที่แบบว่าแบบเฮ้ยทำไมหนูสัมผัสอะไรไม่ได้เลยค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะก็คือให้ไปตั้งจิตใหม่นะให้ตั้งจิตว่าลูกจะภาวนา ทุกขณะจิตที่ระลึกได้กินเดินนั่งนอนไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องคิดว่าเราจะต้องยังไงแต่ให้เราเชื่อว่าเชื่อมั่นศรัทธาดึงบุญบารมีพลังงานที่ดีน้อมบารมีท่านมาเข้ามาในตัวเราแล้วก็แผ่ออกไปอย่างเงี้ยค่ะมีเมตตาเป็นฐานนะหลังจากนั้นเราก็จะ ดีมากดีต่อใจดีต่อคู่อื่นดีต่อคนรอบข้างมันจะเป็นลูกโซ่กันไปหมดเลยใครเห็นเราเนี่ยก็จะเมตตาเราอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละ ว่าจะพูดเรื่อง น้องคนหนึ่งให้ฟังละกัน เรื่องสุดท้ายนะคะน้องคนหนึ่งมาให้ฟังกันบอกว่าพี่นาฏเนี่ยเขามาปรึกษานะคะว่าพี่นาฏเนี่ยลูกหนูน่ะ พูดอยู่คนเดียวเล่นคนเดียวเด็กนะคะเด็กผู้หญิงเล่นคนเดียวน่าจะยังไม่เข้าโรงเรียนหรือเปล่า เล่นคนเดียวแล้วก็เนี้ยมีคนข้างบ้านน่ะมาเห็นว่าลูกเขาน่ะนั่งเล่นอยู่กับเด็กผู้หญิงเหมือนกันแต่หน้าตาเหมือนลูกเขาเลยอายุไล่เลี่ยกันนี่แหละ และทีเนี้ยเขาเลยบอกว่า หนูต้องทำยังไง เราก็เลยถามว่า เราอ่ะต้องแบบไม่อนุญาตให้เขาเข้าบ้านนะแล้วบอกลูกเราว่าอย่าไปเรียก ใครมาเล่นเพราะว่าเด็กๆนะเวลาเราเล่นขายของขายอะไรเงี้ยเด็กผู้หญิงนะคะจะบอกว่า เฮ้ยมาซื้อของกับเราไหมมาเล่นกับเราสิคือพูดคนเดียวนั่นแหละแต่ว่า โลกวิญญาณอ่ะเขาเห็นเราอยู่เขาเห็นเด็กเขาก็อยากเล่นด้วยกันเด็กกับเด็กนะคะเขาก็แบบเหมือนว่าน้องเนี่ยน้องเด็กผู้หญิงเนี่ยอนุญาตให้ เด็กวิญญาณตัวนั้นอะเข้ามาในบ้านได้เขาก็จะเข้ามาเล่นมาอะไรได้แล้วคนที่เห็นนะเขาเห็นหลายครั้งมั้งเขาก็เลยมาถามแม่ ถามน้องคนที่เป็นแม่ว่าเฮ้ยแบบมีลูกหรือมีหลานนี่แหละมาเล่นกับลูกสาวตัวเองเหรออะไรเงี้ยเขาบอกไม่นะลูกหนูก็เล่นอยู่คนเดียวเล่นในพื้นที่บริเวณบ้านเนี่ยอยู่คนเดียวแต่คนอื่นเห็นเขาก็เลยมาถามว่าเนี่ยต้องทำยังไงพี่อะไรเงี้ย ก็เลยบอกน้องไปว่าแนะนำว่าเนี่ยแหละก็บอกลูกว่า อย่าคุยคนเดียวนะหรือว่าอย่าชวนใครมาเล่นนะหนูก็เล่นของหนูไปคนเดียวไม่ต้องชวนว่ามาเล่นกับเราไหมมาซื้อขนมกับเราไหมเราขายนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย ถ้าพูดแบบเนี้ย พวกเขาก็จะมาได้แต่ว่า เราไม่รู้นะว่าดวงวิญญาณแต่ละดวงเป็นยังไงเพราะว่าบางทีจะชวนกันไปเล่นแบบ ในที่อันตรายเล่นน้ำเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นตามคลองตามอะไรเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นเวลาเด็กอยู่ด้วยกันเวลาวิญญาณเวลาเขาเป็นวิญญาณเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนตอนเป็นมนุษย์แหละจิตใจแล้วก็เป็นเหมือนตอนมนุษย์ก็คืออยากเล่น แผลงๆแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ น้องก็เลยกลัวว่ามันจะเป็นเหตุการณ์แบบนั้นจะชวนกันไปเล่นนู่นนี่นั่นที่มันแบบ ที่มันอันตรายนะอะไรเงี้ย ก็เลยดิฉันก็เลยคิดว่าเอ๊ะ มาคิดถึงย้อนตัวเองว่าสมัยตอนเด็กๆเราก็พูดคนเดียวนะเวลาเราเล่นขายของอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดคนเดียวว่า ขายโน่นขายนี่ขายนั่นกี่บาทกี่บาทก็เลยมาถามแฟนว่าเฮ้ยเธอตอนที่เธอเป็นเด็กเธอคุยคนเดียวไหมแฟนก็เลยว่าคุยสินะก็คุยคนเดียวแล้วก็ถามว่าแล้วเธอเห็นใครไหมตอนที่เธอคุยคนเดียวบอกก็ไม่มีนะก็คุยคนเดียวเล่นกับเด็กเป็นปกติของเด็กเด็กเวลาอยู่เล่นคนเดียวเนี่ยจะคุยคนเดียวอะไรเงี้ยก็บอกว่าอ๋อเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะขนาดฝรั่งก็เป็นเหมือนกันคือตอนเป็นเด็กก็เล่นพูดคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละค่ะ ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่ามีแบบนี้เหมือนกันฮะก็คือ โลกวิญญาณนะคะเวลาเราคุยอะไรอย่างเงี้ยคุยอะไรคนเดียวออกเสียงเนี่ยเขาได้ยินเนี่ยเขาจะมาแจมกับเรานะดิฉันเชื่อแบบนั้นนะฉะนั้นดิฉันจะไม่ค่อยคุยคนเดียวจะคุยในใจ อยากรู้อะไรก็จะคิดในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะแค่นี้เนาะวันนี้ก็มาเล่าให้ฟัง เท่านี้เนาะเดี๋ยววันหลังหาเรื่องใหม่ๆมาเล่าให้ฟังนะคะก็ฟังสนุกๆไปนะคะใครที่ปฏิบัติอยู่ก็ให้กำลังใจเนาะเมื่อทำไปเรื่อยๆคุณจะเห็นเองว่าสิ่งดีๆนะเข้ามาในชีวิตหมดเลยหน้าที่การงานโชคลาภความสุขความสบายทางจิตใจ ครอบครัวอบอุ่นครอบครัวร่มเย็น คนรอบข้างรักใคร่เมตตาประมาณเนี้ยเดี๋ยววันหลังมาเล่าเรื่องคนรอบข้างรักใคร่เมตตาให้ฟังนะคะโอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดแล้วก็ญาติธรรมทุกท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะสวัสดีค่ะ